โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลมมีวิสัยทัศน์ที่เริ่มต้นจากการที่เรามีการบริหารจัดการอย่างเน้นคุณภาพ เราจึงต้องโฟกัสไปที่ นักเรียนและก็ครูนะคะ เราจะพัฒนานักเรียนและก็บุคลากรครูให้มีคุณธรรมจริยธรรมตามคุณค่าพระวรสาร อันนี้เนื่องจากว่าเราเป็นโรงเรียนคาทอลิก และขณะเดียวกันเนี่ย แน่นอนว่าในนามของโรงเรียนก็จะมีความเป็นเลิศทางวิชาการ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าช่วงนี้เราอยู่ในยุคของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีการใช้เทคโนโลยีอย่างมีวิจารณญาณอย่างคุ้มค่าและก็อย่างถูกต้อง อันนี้เป็นวิสัยทัศน์โดยกว้างของโรงเรียนของเรา แล้วก็จัดการศึกษาแบบนี้ให้กับนักเรียนของเราค่ะ ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก ของเราเนี่ย เอ่อ เราเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอน ไม่ได้ เอ่อ ใช้ที่อยู่แค่หน้าชั้น เด็กของเราจะใช้ การเรียนรู้โดยผ่านกิจกรรมแบบ Active Learning คุณครูก็จะใช้ การเรียนการสอนโดยที่นำเทคโนโลยีเข้ามา เพื่อให้เด็กได้เห็นภาพในมุมกว้างขึ้นนอกเหนือจากหนังสือ เทคโนโลยีที่เราเข้ามาใช้เนี่ยตามวิสัยทัศน์เราก็บอกอยู่แล้วว่าเด็กจะใช้อย่างมีวิจารณญาณ ดังนั้นคุณครูเนี่ยจะเปลี่ยนบทบาท จากการเป็นผู้สอนก็จะกลายเป็นผู้ที่ชี้แนะ อันไหนที่เป็นสิ่งที่ดี อันไหนเป็นสิ่งที่ไม่ดี อันไหนที่เขาควรจะใช้ อันไหนเชื่อได้ อันไหนเชื่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับการทำให้เทคโนโลยีเนี่ยย่อโลกใบนี้เข้ามาอยู่ในห้องเรียนของเขา โดยผ่านการสอนของคุณครูที่จัดกิจกรรมขึ้นมาค่ะ
การนำเทคโนโลยีไปใช้ ในห้องเรียนนะครับ เพื่อจะเตรียมตัวเด็กให้เป็นผู้ที่มีความสามารถตรงกับ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ต้องการความสามารถหรือว่าทักษะด้านต่างๆเนี่ยโรงเรียนของเราก็คำนึงถึงตัวของเด็กก่อนว่าเด็กจะพัฒนาศักยภาพไปในด้านไหนหรือว่าในแง่มุมไหน ตัวอย่างของกิจกรรมการเรียนรู้ที่ชัดเจนเลย อย่างเช่นในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เราจะมี ห้องที่เรียกว่า English Lab ของเราเนี่ยจะเป็นห้องโล่งๆนะครับ แล้วก็จะมีฉากที่เป็น Green Screen อยู่นะ เด็กเขาก็จะ แสดงบทบาทสมมุติโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก เด็กก็จะเรียนรู้ในการแต่งประโยค ในการพูด ในการออกเสียง ในการออกมาแสดงนะ ไม่ใช่นั่งฟังอย่างเดียว แต่ว่าเป็น active learning จริงๆ คุณครูที่เป็นชาวฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะคอยสอนเด็กว่าประโยคไหนถูกต้อง เพราะฉะนั้นเด็กก็จะสนุกกับการเรียนในวิชาภาษาอังกฤษมากๆ หรือในวิชาดนตรีนะเราก็จะมี การเรียนการสอนที่เราเรียกว่า iMusic เด็กก็สามารถที่จะนำ iPad มาพ่วงกับคีย์บอร์ด แล้วก็สามารถที่จะแต่งเพลงหรือว่าเขียนโน้ต ใส่ดนตรีด้วยตัวเองผลิตเป็นผลงานของตัวเองออกมา ปกติในการเรียน Active Learning ของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนจะแบ่งเด็กเป็นกลุ่มในในแทบจะทุกรายวิชาเลย เด็กเขาจะลงมือทำตั้งแต่แรกเลย ก็คือเลือกเนื้อหาที่จะ เรียนเลือกหัวข้อที่จะศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็คุณครูก็จะบอกว่าในวิชาแต่ละวิชาเนี่ยมันจะมีกระบวนการยังไง เด็กก็จะมีส่วนร่วมในกระบวนการ เช่น เด็กเขาจะแบ่งกลุ่มเขาจะวางแผนนะเขาจะลงมือปฏิบัติ เขาจะประเมินผลเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยเด็กเขาจะทำด้วยตัวเองโดยที่มีครูคอยเป็นโค้ชอย่างใกล้ชิด ในเรื่องการเตรียมครูนะครับที่จะ สอนเด็กๆที่อยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราจะมีการ เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ในทุกวันศุกร์นะครับ คุณครูที่มีเวลาว่างก็จะมารวมกันเป็นกลุ่มๆนะครับ แล้วก็จะคุยกันว่า สิ่งที่เราสอนหรือว่าวิธีการสอนใหม่ๆ มีอะไรที่สามารถนำไปใช้กับเด็กได้ work หรือว่าเกิดประสิทธิผลมากที่สุด ภารกิจของคุณครูในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม อย่าง อย่างแรกเลย คุณครูก็จะเป็นผู้สร้างแหล่งเรียนรู้ขึ้นมา คุณครูก็นำแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะมารวมไว้ในวิชาของคุณครู เด็กก็สามารถที่จะเข้าไปดูว่าในวิชาของเขามีเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง มีเนื้อหาที่เพิ่มเติมได้ อันที่สองคือคุณครูต้องการที่จะสร้าง หนังสือขึ้นมาเองเป็น iBook นะครับ คุณครูแทบทุกคนก็จะมีหนังสือที่เป็นหนังสือเรียนเลยนะหนังสือเชิงวิชาการเลยนะครับของตัวเองที่จะให้เด็กสามารถนำไปอ่านที่บ้านได้ อันที่สามในแผนการสอนของคุณครูก็จะเป็นแผนการสอนที่เป็นดิจิตอล ผู้ปกครองหรือว่าเด็กก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับก้าวต่อไปของโรงเรียนเรานะครับ เรากำลังเตรียมเด็กให้เป็นพลเมืองในยุคดิจิตอลหรือว่า Digital Citizenship เราไม่ได้สอนแค่ให้เด็กเก่งเท่านั้น แต่ว่าเรายังสอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมในด้านที่เด็กเขาจะสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างถูกต้อง เพื่อว่ามันจะเป็นพื้นฐานของเขาในการที่จะศึกษาต่อไปในอนาคตครับ